เว็บไซต์เปิดโอกาสการเรียนรู้และสร้างธุรกิจสำหรับบุคคลทั่วไป สวัสดีครับ ผมปรีชา พัฒนะแสงครับ คืนวันศุกร์นี้ 2 ทุ่มตรง ผมขอแนะนำเว็บไซต์ที่จะเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้าเรียนรู้วิธีการสร้างธุรกิจได้จากที่บ้าน ผ่านระบบออนไลน์แบบฟรีๆ คุณจะได้เรียนรู้ว่า แนวโน้มธุรกิจอะไรที่น่าสนใจในเวลานี้ เราจะเริ่มสร้างธุรกิจอย่างไรให้ work ทั้งระยะสั้นและระยะยาว วิธีการสร้างหุ้นส่วนใหม่เข้าร่วมธุรกิจ 10-20 คนต่อเดือน วิธีการใช้เทคโนโลยีอย่างไรให้ทำงานแทนคุณถึง 80% และอีกมากมายที่คุณจะได้เรียนรู้ วิธีการที่คุณสามารถทำได้ทำให้งานง่ายสะดวก สบายประหยัด และมีประสิทธิภาพเกิดผลลัพธ์รวดเร็วอย่างเหลือเชื่อ คลิกลิงก์ที่อยู่ด้านข้างหรือด้านล่างนี้เพื่อเข้าร่วมเรียนรู้ โดยไม่ต้องกรอกรหัสผ่านใดๆครับ